สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่น่ารักทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองหรือว่าวัดเรือล่มนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็ไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยมาตามตัวเด็ดๆไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะก็วันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเลขจากต้นอะไรเนาะแอดก็เรียกชื่อไม่ถูกนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าป้าจันเป็นคนมาขอนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดแอดกับพี่อีนก็มาส่องดูนะคะท่านผู้ชมว่าต้นนี้จะให้เลขอะไรกันนะคะเดี๋ยวตามแอดไปเลยนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมพี่อินก็กำลังส่องหาตัวเลขนะคะตรงที่ป้าจันเป็นคนขอนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าป้าจันได้เลขอะไรแอดก็ยังไม่ได้เจอกับป้าจันนะคะวันนี้ก็มากับพี่อินนะคะท่านผู้ชมก็จากต้นนี้ก็เคยให้โชคมาแล้วนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นปีแล้วเนาะพี่อินเนาะ
จ้ะ
ช่วงนั้นแอดก็เคยมาขอได้สามตัวค่ะแต่ว่านานแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยอยากจะมาส่องตัวเด็ดจากเขาเรียกต้นอะไรคะพี่อิน
ขนุนป่า
ขนุนป่าบ่โอ้เขาเรียกว่าขนุนป่านะคะท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขจากจากขนุนป่านะคะเห็นหรือยังคะพี่อิน
เห็นเลยนะ
นะเห็นจุดไหนเนาะเดี๋ยวแอดจะส่องให้ เอฟ ซี ทางบ้านส่องไปด้วยกันนะคะ
นี่
เห็นเป็นตัวไหนคะพี่อิน
ห้าแปด
โอ้เห็นเป็นห้าแปดเนาะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็ส่งไปกับพี่อินกันนะคะพี่อินมองเห็นเป็นห้าแปดนะคะท่านผู้ชมขึ้นชัดเนาะพี่อินเนาะ
จ้ะ
เลขแปดก็ตัวใหญ่ค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นห้าแปดนะคะแต่ว่าข้างบนมันเลขสามเลยพี่อินแต่ว่าตรงนี้นะตรงนี้มันเลขสามท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้แอดกับพี่อินมองเห็นเป็นห้าแปดแปดห้านะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะก็แปดห้าห้าแปดอันแล้วเนาะพี่อินเนาะเพราะว่าตรงกับเลขดังหลายที่หลายสำนักค่ะข้างบนเหมือนเลขสามถ้าสามตัวก็น่าจะเป็นสามห้าแปดเนาะพี่อินว่าไหมคะ
จ้ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับตัวเลขจากต้นขนุนป่านะคะ ซึ่งเคยให้โชคมาแล้วแต่ว่า เป็นปีมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมที่แอดเคยมาขอนะคะ งวดนี้อาจจะให้อีกก็เป็นได้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับ ต้นขนุนป่าที่วัดเรือล่มนะคะ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูต้นพอกนะคะท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อวานซืนหลวงตาก็เห็น ผู้หญิงร่างตัวใหญ่ๆดำๆนะคะท่านผู้ชมออกจากต้นพอกนะคะ ก็ไม่ได้ฝันนะคะท่านผู้ชมหลวงตาบอกว่าเห็นจริงๆนะคะ ก็แอดเลยอยากจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขกับต้นพอกนะคะ เห็นวันไหนคะหลวงตา
เตอยุบเตอ
เมื่อวานซืนเนาะหลวงตาอ๋อเมื่อวานซืนนะคะท่านผู้ชมหลวงตาก็เห็น
ปวด
เงาดำๆออกจากต้นพอกนะคะเป็นรูปร่างของผู้หญิงนะคะท่านผู้ชม คือไม่ใช่ความฝันนะคะเห็นจริงๆนะคะท่านผู้ชม เห็นออกจากต้นพอกนะคะ น่าจะเป็น น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรเนาะวิญญาณนะคะท่านผู้ชม วิญญาณออกจากต้นพอกนะคะ ไหนเห็นจุดไหนคะหลวงตา
อืมเนาะ
อ๋อ จากต้นเลยใช่ไหมคะ
โอ้นี่บิดบิดเอฟเอฟเดิมได้
อ๋อ
ชวนหด บิดเอฟเดิมได้
จ้ะ หลวงตาไม่ได้พูดกับวิญญาณบนหลวงตา
แต่ตมามันยัยอี
อ๋อหลวงตาก็ไม่ได้คุยกับวิญญาณเนาะ
ปวด
จ้ะ
กี่ก็มันยัยฟองตมาตมาก็มันยัยฟองกี
อ๋อค่ะ
ต่างคนต่างคนที่เนี่ยปะเนาะ
อ๋อต่างคนต่างยืนมองกันใช่ไหมคะ
ปวด
อู้หลวงตาทำไมไม่ขอตัวเลขเนาะหลวงตา
จอกที่มันครับมันตมานี่ที่มันยัยฟองตมาตมาตมันยัยฟองกีไปเลย
อ๋อ ก็หลวงตาไม่ขอเนาะหลวงตาถ้าขอก็คงจะได้ค่ะหลวงตา
ปวด ปวด
แล้วเขาเอาผ้าออกเมื่อไหร่คะหลวงตา
ไงไงยุคมาขึ้นไง
ผ้าเจ็ดสีเนาะ อ๋อวันที่หลวงตาเห็นใช่ไหมคะ
ปวดเฮ้ย
ใครมาทำพิธีคะหลวงตา
ปวด
ใครมาทำพิธีเอาออกคะ อะไร
ก็จะทำที่ยม
ป้าจันบอก
พวกกันใจเลยยมอีบ
อ๋อป้าจันเป็นคนเอาออกเนาะ
ปวด
อ๋อ ก็เมื่อวานป้าจันก็
มัวจอมมัวที
มาเส้นไหว้บอก วิญญาณนะคะท่านชมที่ว่าสิงสถิตอยู่ต้นพอกนะคะ แล้วก็ได้เอาผ้าเจ็ดสีออกนะคะท่านผู้ชม
เออเมียนให้ เรื่องกินมือแซน
อ๋อเมื่อ
เมียนยุ่งเศร้าเมียนให้
เมื่อวานเขาป้าจันมาเส้นไหว้เนาะหลวงตาเส้นไหว้บอกวิญญาณใช่ไหมคะ
ปวด ปวด
นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขกับต้นพอกนะคะ ก็ตรงจุดนี้นะคะ แต่ก่อนก็ ผูกผ้าสีเอาไว้นะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อวานป้าจันก็ทำพิธีเอาออกแล้วนะคะ แอดก็ไม่ได้เจอกับป้าจันนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ เผื่อว่า ดวงวิญญาณจะเขียนตัวเลขให้ก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นรอยที่ผูกผ้าสีนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้ก็วันที่สิบหกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็
วันนี้วันโชควันลาภวันนี้
วันโชคลาภเนาะหลวงตาเนาะจ้ะ
โอ
เห็นไห้มคะพี่อิน ตรงนี้ก็เหมือนเลขห้าตัวใหญ่เนาะ เห็นไหม
មកបានគេយកអានេះចេញ
เนาะตรงรอยที่เอาผ้าสีออกเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ เพราะว่าแอดก็จะมาส่องดู ให้นะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะมีโชคนะคะ แล้วก็มองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ตรงรอยที่ผูกผ้าสีนะคะ โอ้ตรงนี้ เห็นไหมคะพี่อิน อ๋อ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูต้นพอกนะคะ ก็ใหญ่มากนะคะ ท่านผู้ชม ต้นพอก ต้นนี้ก็เคยให้โชคมาหลายแต่หลายงวดนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชม ก็อยู่ที่ดวงของแต่ละท่านนะคะ ถ้าท่านใดมีบุญวาสนาพอก็จะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ
មើលឃើញលេខតូច
เห็นตรงไหนคะพี่อิน
នៅផ្ទះ ម៉ែ
โอ้มองเห็นไหมเนาะ
នៅឃើញ
เห็นเป็นตัวไหนคะพี่อิน
តិចហា
ห้าอะไรคะ
ហា
มืออาจจะไม่ค่อยนิ่งนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่สูงนะคะ
มองว่ามันชัดนะอย่างนั้น
เห็นห้าตัวเดียวบอกพี่อิน
ห้าตัวเดียว
อ๋อ พี่อินบอกว่าเห็นเลขห้าตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม พี่อินแอดว่าเหมือนเลขหกด้วยนะ
มือ
นี่ตรงนี้เหมือนเลขหก อุ้ยมือจะสั่นค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่สูงเนาะ
สูง
ห้าอะไรเนาะพี่อินห้าหกไหมอ่ะพี่อิน อุ้ย พี่อินแอดว่าเหมือนตรงนี้เหมือนหกข้างหลังตรงนี้เหมือนเจ็ด ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็นหกกับเจ็ดนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแอด จะไปชี้ให้ เอฟ ซี ดูก็ชี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าแอดถือกล้องอยู่ <laughs> นี่นะตรงนี้นะพี่อินนะ ชี้ไม่ถึงพี่อิน ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะนี่ตัวอินเนี่ยในตระนะ นี่เลขหกนี่เลขเจ็ดค่ะนะนี่เลขหกนี่เลขเจ็ดเนาะ
เออ
เอาพี่อินไปชี้ให้ เอฟ ซี ดูซินี่ตรงนี้เป็นหกตรงนี้เป็นเจ็ดนี่
อ่า อย่างวันมันเคยหน่อยใส่ชุนอ้อตรา
ไม่เห็นบอก โอ้ชัดแต่ว่าแอด ไปชี้ไม่ได้เพราะว่าแอดถือกล้องอยู่ ก็ให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะว่าจะเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะจากต้นพอกวันนี้แอดก็มองเห็นเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะท่านผู้ชม ให้พิจารณาดูนะคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็พี่อินมองเห็นเลขห้าตัวเดียวนะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะจับคู่ใส่นะคะว่าจะชอบ ตัวไหนกันนะคะ
ห้าตัวเดียวก็ห้าหนึ่งบ่
ห้าหนึ่งบอกพี่อินห้าตัวเดียวเนาะ
ห้าตัวเดียว
พี่อินบอกว่าห้าตัวเดียวน่าจะจับเลขหนึ่งใส่นะคะเพราะว่าห้าตัวเดียวก็เป็นเลขหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม ก็ให้พิจารณาดูนะคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ก็สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ